สวัสดีพี่น้องป้องปายพี่น้องท่านผู้ชม ที่กำลังเข้ามารับชมช่อง Sawai ฟรีสไตล์ ทางไวที่ทางหน้าจอโทรศัพท์ท่านผู้ชมอีกมื้อหนึ่ง สัปดาห์นี้จะพามาเอาบุญนำกันเด้อพี่น้องป้องปาย บุญกฐินบุญกฐินสามัคคี ทางอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีมื้อนี้เป็นบุญมื้อทอดกฐิน ขณะนี้ก็ขบวนแห่ กฐิน ปีนี้ถือว่าเป็นปีพิเศษ มีนายอำเภอ พ่อเมืองอำเภอน้ำยืนเป็นประธาน พร้อมข้าราชการผู้ใหญ่บ้านกำนัน พยสพยบ ร่วมเป็นเจ้าภาพ อำเภอน้ำยืนนะมีทั้งหมดเจ็ดตำบล หนึ่งร้อยสองหมู่บ้าน ที่มาร่วม สร้างกองกฐินตั้งอ่าทอดกฐินสามัคคี ทางวัด ชุมชนปลาขาววัดป่าจันทรังษี ตำบลยาง มีข้าราชการ ทุกหน่วยงาน มาร่วม เอาบุญเอา นำกัน บุญกฐินปีละครั้งปีละเทื่อเด้อพี่น้อง ขบวนแห่ขบวนฟ้อนคือว่าหลายเป็นพิเศษ ก็ปฏิบัติตามมาตรการของโควิดอยู่ดอกพี่น้องป้องไป ใส่มาใส่แมสใส่หยังกันทุกคนแต่ว่าเว้นระยะห่างอาจจะ อาจปานใด ก็เขาพอประมาณ ห่างพอสมควรอยู่ ทางอำเภอน้ำยืนก็ถือว่าอยู่ในเขตอ่าบ่ถึงขั้นอันตราย ถึงก็มีจะมีจุดเล็กๆน้อยๆเป็นคลัสเตอร์น้อยๆอยู่ใน อยู่ในระดับปลอดภัยและระดับหนึ่งอยู่ แต่คือบางหม้องบางพื้นที่เพิ่นก็ห้ามจัดยกเลิกเลยก็มี บางตำบลบางอำเภอบางจังหวัด ถ้ามีถ้ามีโควิดระบาดเพิ่นก็ต้องงดบ่ให้จัดงาน ที่มีคนได้ชุมนุมกันหลายๆเนาะ แต่นี่ถือว่าในเขตที่ปลอดภัยพอสมควรอยู่ ก็เลย อนุญาตให้จัดได้ โดยเฉพาะก็มีท่านพ่อเมืองนายอำเภอน้ำยืน นายพิทยามูลน้อยสุถึงเพิ่งย้ายมาใหม่บ่กี่เดือน มาเป็นเจ้าภาพเป็นประธานพ่อภาพ่อข้าราชการ มา ทำบุญทำกุศล สร้างกองกฐิน เพิ่นจะปีได้เฮ็ดปีละครั้งละเทื่อหมุนเวียนไปตำบลใหม่ไปเรื่อยๆ กฐินทางอำเภอ โดยมีทางอำเภอและคุณนายเป็นประธาน และพร้อมด้วยข้าราชการตำรวจทหาร ทุกหน่วยงานพร้อมด้วยประชาชน ร่วมสมทบสร้างกองกฐินเนาะ ปีนี้ถือว่ามีคนมาร่วมงานหลายพอประมาณพอสมควร สำหรับกฐินสามัคคี ประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะ ซึ่งมื้อร่วมงานกับวันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมา มื้อนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นมื้อ ทอดมื้อร่วมหมายมื้อทอดกฐินสามัคคี มื้อแห่จากคนละทางในบ้านกลางศาลากลางบ้าน มาทอดณวัด ปีนรถแห่ก็บ่ค่อยมี ใส่แบบเงียบเงียบธรรมดาธรรมดาบ่ค่อยบ่ใส่รถแห่ แห่ก็แห่ฮอดประตูโขงบ่เข้าวัด รถแห่ห้ามเข้าวัดเพิ่นว่า กรรมการเพิ่นว่า ฮอดไปที่ประตูโขงแห่มาจากในบ้านฮอดประตูโขงก็หยุดอยู่วัด หยุดอยู่ประตูโขงเข้าวัด เรียนรบกวนเพิ่นว่าว่ารถแห่เสียงดังดังพี่น้องป้องไป แล้วก็มีกฎหมายห้ามนำข้อห้าม ห้ามรถแห่เข้าในวัดงานบวชงานหยังต่างๆ แห่ได้เฉพาะทางนอก เดี๋ยวมีประเด็นดราม่ากัน ตีกันก็มีบางครั้งบางคราวโดยเฉพาะรถแห่งานบวชงานแต่งงานต่างๆเนาะ ถ้ามี ถ้ามียาธาตุบำรุงร่างกายแล้วมีอาการผิดปกติโลดคนเราก็ได้ แนมหน้ากันก็บ่ได้ ชวนปีนกันก็บ่ได้ หาอะไร หาเลือดนักเลงออกทันทีโลดพี่น้องเอ๋ย มิฉะนั้นจึงบ่ให้มี ขบวนแห่เข้ามาในวัดรถแห่เสียงดังแฮงๆเนาะ มีแต่แบบแห่แบบเรียบๆถือต้นเงินของไผของมัน ถือผ้าสบงจีวรผ้าไตรต่างๆเนาะเครื่องอัฐบริขาร พร้าวบักฮุ่งบักแตงบักโมบักสารพัดหมากไม้ สิ่งประกอบองค์กฐิน บริวารบริขารต่างๆแต่มีฮอดโรงทานข้าวจี่เด้อพี่น้องพุ่นน่ะหิวก็แวะเข้าโรงทานข้าวจี่ ข้าวจี่แซ่บข้าวจี่หอมข้าวจี่นัว ดังฮอดต่างประเทศไปฮอดประเทศลาวมาแล้ว สำหรับทีมงานปั่นข้าวจี่ทางบ้านบูรพา ฮอดโคราชไปฮอดภาคใต้ภาคกลางมาแล้ว สำหรับข้าวจี่ทีมงานนี้ แซ่บอร่อยดี เป็น เจ้าภาพตั้งโรงทานข้าวจี่
สดๆร้อนๆใหม่ๆร้อนๆนะครับ
ทางภาคใต้ภาคกลางภาคเหนือ ไปมาเบิดแล้ว คณะทีมงานข้าวจี่ชุดนี้ ขายดีแต่นายแซ่บว่าซั่นนะผู้ใดกินก็ติดใจ
เอาเอาแล้วบ่นี่ เอาแล้วข้าวจี่ร้อน
แห่กฐินมาก็หิวก็แวะเข้า อ่าโรงทานข้าวจี่พี่น้องป้องไป ถ้าเป็นสถานการณ์โควิดคนอาจจะหลายกว่านี้ อีกอย่างหนึ่งบ่ถือก็มื้อวันหยุดวันวันหยุดราชการเนาะ ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์คนอาจจะหลายกว่านี้หรือ ถ้ามีโควิดสถานการณ์ปกติ คนอาจจะหลายกว่านี้เนาะอันนี้แม่น ยังระวังระวังกันอยู่ บางคนก็บ่กล้าเข้าในที่ชุมชน ช่วงนี้ทั้ง อุบลก็หลายหลายพื้นที่ทั้งตลาดหลายหม้องก็ ปิด พื้นที่ หลาย ตำบลหลายอำเภออยู่ปิดบ้านปิดพื้นที่ โดยเฉพาะทางตลาด
เชิญเชิญ
ในในเมืองอุบลทางวารินทางพิบูล ทางบุณฑริก
เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าเช็ค
คลัสเตอร์จากตลาดก็มีพี่น้องป้องปาย ก็ระมัดระวังกัน ยังบ่ทันปลอดภัยอยู่พี่น้องป้องปายเอ๋ย สำหรับโรคอันวิบวับวิบวับเนาะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึง
ช่วงนี้ก็รณรงค์กันฉีดวัคซีนทุกมื้อทุกมื้อ
กับพี่น้อง ท่านใดนะครับถือผ้าไตร
ทั้งเด็กน้อยผู้ใหญ่ใส่ไฟเซอร์โมเดอร์นา
ของสหกรณ์การเกษตร น้ำยืนนะครับ
แอสตราเซเนกาซิโนแวคซิโนฟาร์ม
คนที่เป็นกำลังถือไปพร้อมถืออุปกรณ์
ฉีดกันไปเกือบ หลายเปอร์เซ็นต์แล้ว
ออกมาต้องประชาสัมพันธ์ไว้เด้อ
คาดว่าเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว สำหรับคลิปนี้ก็พามาเบิ่งการขบวนแห่กฐินเนาะสำหรับจะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งซ้ำนี่สักก่อนเด้อพี่น้อง